โอเคครับผม ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้กลับมาอีกครั้งในช่องของเรานะฮะ แล้วก็คลิป เอ่อ ไม่ใช่สิ วิดีโอสอน แล้วก็เทคนิคต่างๆนะฮะ อีกเช่นเคยนะครับผม ก็กลับมาแล้วนะฮะ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปนานมากเลยนะผม ซึ่ง เอ่อ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของความหลากหลายของทรงผมนะผม ก็มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าประมาณว่า เออ พี่มันมีวิธีคิดทรงผมไหม คือผมมันแบบว่าซ้ำกันวาดแล้วก็เหมือนเหมือนเดิมตลอด ซ้ำๆซากๆ อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ให้แชร์วิธีการในการคิดทรงผมที่มันแบบว่าดู เอ่อ แหวกแนวสร้างสรรค์ไม่ซ้ำใครหน่อยอะไรประมาณนั้นน่าจะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องนั้น อารมณ์ไม่ใช่การสอนหรอกครับ มันเป็นการแนะนำมากกว่านะฮะว่า เออ เรามีวิธียังไงบ้างที่จะทำให้แบบว่าเราสามารถคิดทรงผมที่มันเฟี้ยวๆได้นะฮะผม แบบที่วาดแล้วมันไม่ซ้ำกับคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็จะมาพูดกันนะครับวันนี้ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะต้องมาเริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานก่อนนะผม ซึ่งคุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับว่าเวลาที่เราอยู่กับอะไรมากๆเนี่ย คลุกคลีกับมันบ่อยๆเนี่ย เราก็จะซึมซับมันมาฮะ ซึ่งนั่นแหละฮะ ผมจะพูดถึงในกรณีนี้เหมือนกัน เวลาที่เรา เอ่อ ดูดราก้อนบอลใช่ไหม เราก็จะซึมซับความเป็นดราก้อนบอลมา มีความต่างดาว มีความซุปเปอร์ไซย่าบ้าพลังคอสมิกอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเวลาที่เราอยากจะแบบว่า เออ ได้มีไอเดียในการคิดทรงผมที่มันแปลกๆ หรือว่าไม่ซ้ำใครอะไรแบบนี้ เราก็อาจจะลองไปเสพพวกสื่อการ์ตูน เอ่อ นู่นนี่นั่นเกมหลายๆอย่างนะผมที่ทรงผมมันเนี่ยแปลกๆนะผม ลองเข้าไปอยู่ในนั้นดูบ้างนะผมก็อาจจะได้ซึมซับอะไรมาหลายๆอย่างเลยผมว่านะ เพราะว่าผม ผมก็ใช้วิธีนี้เนี่ยแหละฮะ แต่ว่าประเด็นก็คือวิธีนี้เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะผม กว่าที่เราจะซึมซับความเป็นเอกลักษณ์ของ เอ่อ เรื่องราวนั้นๆนะผมที่ผู้สร้างถ่ายทอดมาให้เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน ผมก็จะมาแนะนำวิธีที่สอง ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆนะผมก็คือเข้าพินนะ <laughs> เข้าพินแล้วก็ search เลย เป็นทรงผมผู้ชายอนิเมะนะฮะ ก็มีให้เลือกดูหลายแบบเลย ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะ ผมจะบอกให้ว่าการเข้ามาหา ref เอ่อ reference ต่างๆในพวกไม่ว่าจะเป็น Google Pinterest อะไรพวกนี้เนี่ย มัน เอามาดูแล้วก็ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะจะเป็นอ้างอิงเป็นแรงบันดาลใจอะไรประมาณนั้นนะผมก็ดูแล้วก็เอามาวาดแบบอย่างได้เนี่ยอย่างทรงนี้ก็ค่อนข้างเท่นะผมเออของใครก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่า เออมันอยู่ในนี้แล้วกันฮะ <laughs> ก็ลองหาหาดูนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะ สำหรับใครที่ เอ่ออยากจะได้ไอเดียใหม่ๆในนี้ก็มีเยอะมากเลยนะผมสามารถที่จะมีติดเครื่องไว้นะผมสำหรับคนที่ไม่ว่าจะวาดดิจิตอลหรือว่าวาดกระดาษก็ตามนะผมก็โหลดแอปนี้ติดเอาไว้แล้วก็เวลาที่อยากจะได้ ref หรือว่าอยากจะ ค้นหาเกี่ยวกับอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามา search ในแอปพลิเคชันนี้ได้นะผม มันมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะผมเนี่ย ผมเลื่อนดูนู่นนี่นั่นก็ ค่อนข้างที่จะ inspire หลายๆอย่างเหมือนกันนะผม อ่าประมาณนั้นนะฮะ มันก็มี สอน ไม่ใช่สอนดิก็เป็นภาพ ref ของพวก ไอเดียต่างๆนะผมงาน art บ้างทรงผมบ้าง เอ่อ หุ่นยนต์ก็มีนะผมการดีไซน์เสื้อผ้านู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมายเลยนะครับตามที่เราจะสนใจหรือว่าอยากจะค้นหานะฮะซึ่งเราก็สามารถที่จะมาหาได้ในนี้นะผมง่ายๆเลยนะฮะ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันวาดรูปนะฮะแล้วก็ <coughs> เช่นเดิมฮะเวลาจะวาดทรงผมเราก็ต้องที่จะ ไม่ลืมที่จะ เอ่อวาดหัวนะฮะเพราะถ้าไม่มีหัวเราก็จะไม่มีผมและถ้าไม่มีผมคุณก็จะอยู่ไม่ได้เฮ้ย <laughs> กินบุญเก่า <laughs> กินบุญเก่า โอเคมาเริ่มวาดกันเลยนะฮะ โอเคนะผมก็เอาเป็นโครงง่ายๆด้านข้างไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เวลาเราจะคิดทรงผมเนี่ยมันก็ผมว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะทรงผมที่สามารถจะบ่งบอกอุปนิสัยหรือลักษณะ นิสัยของ character ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะผมสมมุติว่าผมอยากจะสร้างตัวละครประเภทประมาณว่าเป็นคนมีความมั่นใจนะผมแล้วก็แบบ เอ่อหล่อๆหน่อยนึงเนี่ยก็ ทรงผมที่คิดได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไปนะผมอย่างเช่นเวลาปกติทั่วไปเนี่ย เวลาเราวาดนะฮะผมมันจะ เอ่อแป๊บนึงนะฮะ เวลาเราคิดเนี่ยผมมันก็จะมีอยู่ประมาณทรงหนึ่งก็คือวาดมาแล้วก็แบบว่าจึ๊บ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 ประมาณนี้นะผม เอ่อ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตาจมูกอะไรก็อยู่แถวๆนี้มันก็จะเป็นทรงง่ายๆครับผมหน้าม้าทั่วไปนะฮะ ให้มันมีความบ่งบอกลักษณะนิสัยของตัวละครเนี่ย ทรงผมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเลือกมานะฮะก็คืออ่าเมื่อกี้ผมพูดถึงตัวละครประเภทที่แบบว่ามีความมั่นใจสูงๆใช่ไหมฮะก็บางทีทรงผมก็อาจจะเป็นแบบว่าเปิดหน้าผากนะเออแบบเสยขึ้นเปิดหน้าผากอะไรประมาณนั้นครับผมนั่นคือลักษณะทรงผมของเอ่อบุคลิกของตัวละครประเภทที่มีความมั่นใจมีความหยิ่งนะผมแล้วก็มีความแบบว่าหล่อเท่ smart สมองเนียบเฉียบปิ๊งอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะมี มากมายอีกหลายประเภทเลยอย่างทรงที่เอ่ อ คุ้นๆกันอีกประเภทหนึ่งก็คือทรงซามูไรนะผม ทรงซามูไรเนี่ยจะเป็นทรงที่ เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์นะ เท่าที่เห็นกันเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้ว่าทรงผม ซามูไรเนี่ยมันจะแบบว่าผมยาวใช่ไหมเออ ผมยาวอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวละครหนึ่งฮิมุระเคนชินละกันนะผม เราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเห็นไหมทรงผมเขาจะ เป็นทรงผมยาวนะผมแล้วก็ดูมีความแบบว่า ไม่ค่อยใส่ใจ ในการจะตัดมันสักเท่าไหร่นะผมมันก็จะแบบว่า เออเราก็ทำแค่นี้แล้วก็มัดแล้วก็เสร็จแล้วนะผมขี้เกียจขี้เกียจนะผม ก็เป็นอีกทรงหนึ่งแล้วก็ <coughs> ทรงซามูไรอีกทรงหนึ่งที่ค่อนข้างจะ หล่อเท่เนี่ยก็คือ ทรงของ เคียคิมารุอ่า นี่นะครับนี่ก็เป็นทรงซามูไรอีกทรงหนึ่งที่เท่เลยก็คือ ผมปิดตาข้างหนึ่งนะแล้วก็มัดผมข้างหลัง แบบ ไว้สูงขึ้นมาหน่อยนะผมเนี่ย ถ้าสังเกตได้เราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยไว้ผม มัดมัดจุกเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะมัดหางม้าเออใช่มัดหางม้าให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งค่อนข้างโดดเด่นนะแล้วก็ เอออันนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นอย่างหนึ่งนะผมสำหรับตัวละครที่ทรงผมกับลักษณะนิสัยเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันแต่ก็ไม่ได้ขัดแย้งกันมากเท่าไหร่นะผมจริงๆแล้ว เอ่อเรื่องลักษณะของทรงผมเนี่ยมันบ่งบอก character บ่งบอกอุปนิสัยของตัวละครได้ก็จริงแต่มันไม่เสมอไปและก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะผม ว่า ตัวละครแบบไหนมันจะต้องทรงผมแบบไหนเท่านั้นนะผม มันค่อนข้างที่จะไม่ตายตัวนะผมแล้วก็ค่อนข้างอิสระเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองวาดทรงผมซามูไรแบบนี้ ให้ดูแล้วกันนะผมลองสอนเออไม่ใช่สิลองไกด์ให้ดูว่า เออทรงซามูไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้อง มันต้องวาดยังไงนะครับผมก็ อย่างแรกเนี่ยเอ่อตัวละครนี้มีความ ทรงผมปิดตานะผมทรงผมปิดตามันหมายถึง character ที่มีบุคลิกที่มีความลึกลับนะผมดูมีความเป็นปริศนาอะไรบางอย่างซึ่ง เขาก็นั่นแหละฮะตามที่ผมพูดไปก็คือมีการ เอ่อออกแบบทรงผมมาให้บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของตัวละคร นะ บ้างนิดนึงก็มีนะ เออประมาณนั้นแหละ อ่าผมวาดจมูกก่อน <laughs> ประมาณนี้แล้วกันง่ายๆ <coughs> แล้วก็ โอเค มาเริ่มที่ทรงผมกัน เอ่อ จุดเริ่มต้นเนี่ยของทรงผมอย่างที่ผมเคยสอนไปเมื่อคลิปของ สอง ปีที่แล้วนะผม ผมจะกากบาทไว้ตรงหัวแล้วกันว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะจุดที่แบบว่าผมอะมันจะลงมาอย่างนี้เข้าใจไหม ผมมันจะลงมาอย่างนี้ เออ ซึ่ง ไอจุดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ สำคัญถ้าเรากำหนดเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่า เวลาวาดเนี่ย สมมุติเราไม่ได้กำหนดไว้อะแล้ว เราอยากจะเพิ่มความเป็นมิติของทรงผมเนี่ยอะอย่างผมแบบ เออขี้เกียจอะ วาดไอ้นี่เลยแล้วกันฮึบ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  แล้วแบบว่า มันก็ มันก็ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราวาดแบบ ผมอ่ะสมมติเริ่มต้นมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมแล้วเราอยากจะ แบบลากขึ้นแบบให้เห็นเหมือนแบบว่า เป็นเส้นเส้นผมที่แบบมาจากข้างบนอย่างเงี้ย ให้มันดูมีความเป็นเอ่อให้มันดูมีมิติมากขึ้นเนี่ยเราก็ ต้องกากบาทไว้หน่อยนะ เพื่อที่ว่า กำหนดจุดเอาไว้แล้วเวลาเรา โยงลงมาหรือโยงขึ้นไปเนี่ยมันจะได้เชื่อมต่อกันอย่าง ถูกต้องแล้วก็ไม่ประหลาดนะครับผมไม่แปลกนะฮะให้มันดูเป็นธรรมชาติว่างั้นโอเคพอเรากำหนดไอ้จุดตรงนี้ได้เนี่ย มันก็ทำให้การที่เราตีผมด้านบนเนี่ยตีเส้นด้านบนเนี่ย ลงมาเชื่อมกับด้านล่างเนี่ยมัน มันตรงกันยิ่งขึ้น จะสังเกตได้ว่านี่นะฮะมันจะดูธรรมดานิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราสมมุติเราตีจากข้างบนลงมาฮึบ อ่าฮึบอย่างนี้ ผมมันก็จะดูมีเขาเรียกว่าอะไรอะดูแบบดูน่าสนใจอะดูมีอะไรให้ดูมากขึ้นอะไม่ใช่แบบว่าเป็นรายละเอียดเรียบๆง่ายๆนะผม อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ มันจะเขาเรียกว่ามันก็เป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งนั่นแหละฮะที่เป็นส่วนช่วยในการเสริมมิติของภาพวาดนะฮะ ซึ่งผมว่ามันก็สำคัญนะเออ ก็ประมาณนั้นนะผม ทรงต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองวาดทรงแบบว่าเสยผมหรือไม่ก็ปัดเป๋ดูนะเอ้ยไม่ใช่ดิเอ่อแหวกกลางเปิดหน้าผากอ่า ซึ่ง ทรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความยากอยู่ระดับหนึ่ง ก็คือปกติเวลาเราวาดผมลงมาอย่างนี้ใช่ไหม เราจะกำหนดจุดเนี้ยให้เป็นจุดกึ่งกลางแล้วก็วาดลงมาใช่ปะแต่ เวลาเราวาดไอ้ทรงแหวกกลางเนี่ย เห็นปะ เวลาผมตีเส้นล่างปั๊บ ผมมันแหวกออกจากตรงกลางอ่ะ มันไม่มี มันไม่มีอย่างแบบ อย่างนี้อย่างเงี้ยแบบมันไม่รู้มันจะออกมาจากทางไหนอะซึ่งไอ้วิธีการเนี้ยมันก็มีการแก้ง่ายๆ ก็คือเราจะใช้เส้นตีกลางกระบาลตรงนี้ไปเลยนะฮะ <laughs> ตีกลางกระบาลเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนตัวช่วยแบ่งว่า เออ ตรงนี้เรามาอย่างนี้นะ อย่างนี้ แล้วก็พอเป็นด้านหลังเนี่ย ก็ค่อยวาดไปตามปกติ อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็สังเกตได้ว่า มันก็จะ ออกมาดูแบบว่าตัวละครมันก็จะดูแบบ อ่า เดี๋ยวผมวาดตาเสริมให้หน่อยแล้วกัน อ่า เห็นไหม ดูมีความแบบ เฮ้ย หล่อ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะผม ซึ่งนี่แหละฮะ มันก็จะบ่งบอก ลักษณะนิสัยของตัวละครได้ระดับหนึ่ง เป็น ทรงผม แหวกกลางประมาณนี้นะฮะ ไอ้ทรงผมทรงนี้เนี่ย เวลาวาดให้เราเติมตีนผมเข้าไปนิดนึงนะ เติมเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะ ทรงผมทรงนี้มันก็จะดูมีมิติขึ้นนะผมเหมือนแบบว่า เออ เราก็เห็นโคนของ ผมงอกขึ้นมาจาก หัวเรานะ หัว หัวของตัวละครอะนะฮะ เออ มันก็จะดูมีมิติขึ้นมานะครับ อ่า ประมาณนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับทรงผม ง่ายๆ ไปฝึกกันได้นะครับ ผมคลิปนี้ผมจะอาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ เอ่อ เพราะว่า น่าจะมาพูดถึงแต่เรื่องทฤษฎีแล้วก็เทคนิคซะมากกว่านะฮะ ไม่ ไม่ได้มาโชว์ ฝีมือ เพราะว่า ผมก็อัพคลิป เอ่อ อัพภาพวาดของตัวเองลงช่องบ่อยๆอยู่แล้วนะ หลายหลายคนก็น่าจะเห็นฝีมือผมกันอยู่แล้ว ผมก็ เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ ไม่จำเป็นจะต้อง วาดให้มันสวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ แต่แค่ มา วาดเป็นร่างๆให้ดูเป็นไกด์นะผมว่าทำยังไงนะผม แล้วทุกคนก็อาจจะเอาไปฝึกแยกของตัวเองนะ นั่น นั่นจะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ เอาไปฝึกแยกของตัวเองจะดีกว่า เพราะว่า เวลาที่ผมสอนเนี่ย เอ่อ ทุกๆอย่างมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมพูดเสมอไปนะผม ก็บางครั้งมันอาจจะมีเทคนิคอื่นที่ดีกว่านะผม เพราะว่า ผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด เออ เข้าใจไหม ผมก็แค่คนที่แบบว่าก็วาดรูปมานาน มาแบบ เออ ตั้งแต่ ตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะ เออ นะครับ ผมก็เป็นแค่นั้นน่ะ แบบ เออ คนวาดรูปอะ แล้วก็แบบอนาคตก็วาดต่อไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ ผมก็ มันก็มีคนอื่นเก่งกว่าแหละ เยอะแยะ เขาอาจจะมีเทคนิค อาจจะมีวิธีอะไรที่ เออ มันดีกว่าผมนะผม ซึ่งเอาจริงๆก็ ก็ก็สามารถไปศึกษาดูดูได้นะผม มีหลายๆคนคนเก่งๆเนี่ยมีให้ให้เราดูให้เราศึกษาเนี่ยเยอะมากนะผมไม่จำเป็นจะต้องยึดแนวทางของผมเท่านั้นนะผมแค่มา สอนในเทคนิคในวิธีที่ตัวเองใช้มาแค่นั้นเฉยๆนะผม เออนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะฮะ ก็ วาดวาดไปนะผมฝึกฝึกไปนะผมฝึกตามที่เราชอบฮะ ฝึกตาม เอ่อวาดลองวาดวาดตามการ์ตูนที่เราชอบนะผมมันจะเป็นวิธีที่ดีมากคือวาดตามนะคือดูแล้ววาดตามนะไม่ใช่วาดแบบไปวาดทับทับภาพเขานะคือเออนะถ้าไปวาดทับภาพเขานี่มันไม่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  work เท่าไหร่นะผม เออนะฮะ ให้ฝึกวาดตามมากกว่านะผมมันจะช่วยมากๆเลยนะฮะอ่ะผมแปะภาพนี้ไว้ก็ได้แล้วลองเอาไปวาดตามดูก็ได้นะฮะแบบเออมองมองแล้วก็วาดตามให้เหมือนนะอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะก็ ประมาณนี้แล้วฮะคลิปนี้ก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะก็ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วถูกใจก็เอ้ยไม่ใช่ดิสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วชอบก็กดไลค์ให้ผมได้นะผมก็เป็นกำลังใจนะผมเดี๋ยวผมก็พักนี้หน้าผมน่าจะพยายามนะพยายามจะ เอ่อลงคลิปเรื่อยๆนะผม ประมาณนั้นนะฮะก็ <coughs> เดี๋ยวผมจะ มีการ สอนการไกด์เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบพวกหุ่นยนต์อะไรพวกนี้ด้วยนะผมซึ่งผมก็คิดมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะเพราะว่า มันก็ค่อนข้างเจ๋งนะแล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นมีใครสอนวาดหุ่นยนต์ใน YouTube สักเท่าไหร่นะนอกจากคนต่างชาตินะและส่วนใหญ่ก็เหมือนน่าจะเป็นพวกแบบว่าออกแบบกลไก mechanical design อะไรพวกนั้นมากกว่านะผมก็ถ้าใครอยากจะให้ผมทำเนี่ยก็ พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้นะผมผมจะได้แบบว่าเออ มีคนอยากดูก็จะได้รีบๆทำหน่อยนะผมไม่อู้นะฮะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบายนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ See you again จ้า